และบัดนี้นะคะก็จะได้
พร้อมทั้งพระเถระชั้นผู้ใหญ่ และพระภิกษุสงฆ์ทุกรูป เรียน ดร.หม่อมหลวงสราลีกิติยากร พระกนิษฐาในพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และมหากุศลในพิธีวางศิลาฤกษ์สร้างมณฑปกลางน้ำและพิธีมง
สงฆ์ทุกรูป เรียน ดร.หม่อมหลวงสรารีกิติยากร พระกนิษฐาในพระเจ้าวรน้ำเพื่อพัฒนาชุมชน
ราคณทายาติสระเนนะสห
โมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
มิ
ธัมมังสรณังคัจ
หลังจากนั้น พราหมณ์ก็จะอ่านโองการนะครับ อบอ้าวเล็กน้อยนะครับนะเป็นอย่างนี้จะบูชาเลิกนะครับบูชาเลิกนะครับ เพื่อความเป็นสิริเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
นะคะบัดนี้ท่านได้จุดเครื่องบูชาฤกษ์เป็นประธานกรรมการมูลนิธิพระบารมีให้เกียรติเป็นเจ้าพิธีด้วย
ทระวิสเมยะคันทพนาคา ตังเปยะปริวารา
นะสุเขนะจะ สูปะ
ทหารทั้ง4นายค่ะได้อัญเชิญแผ่นศิลาฤกษ์นะคะเพื่อที่จะมายัง
มูลนิธินะครับได้ส่งแป้งเจิมให้กับท่าน พระเดชพระคุณนะครับ
ทองหลางนะคะ ก็ได้ตอบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะความเป็นใหญ่การมีอำนาจวาสนาค่ะบัดนี้ก็คือการมีโชคชัยชัยชนะค้า ไปไร้ซึ่งทุกโศกโรคภัยต่างๆนะคะ ทองอีกมากอีกมีนะคะ ค่ะและกำลังประกอบพิธีการต่างๆนะคะ
Honda CT 125 Honda CT 125 ได้เวลาออกนอกเส้นทาง